<laughs> อยู่ดีๆก็หัวเราะแบบมีเลสในซะอย่างนั้น คู่ชิงชนะเลิศศึก ยูโรปาลีกประจำฤดูกาลนี้นะครับเป็นการเจอกันเองระหว่างทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็น Battle of Britain แต่ที่มันผิดแผก แตกต่างจากครั้งก่อนๆเนี่ยมันคือการเจอกันระหว่างทีมท้ายตารางด้วยกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณปัจจุบันอยู่อันดับที่15ของพรีเมียร์ลีกท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่อันดับที่16ของพรีเมียร์ลีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจบฤดูกาลแล้วเนี่ย แมนยูกับสเปอร์จะได้อันดับที่เท่าไหร่แต่ที่แน่ๆนะครับศึกยูโรปาลีกเป็นการเจอกันระหว่างทีมท้ายตารางของพรีเมียร์ลีกโอ้โหแหมนี่ถือว่าเป็นสมรภูมิแข้งที่ แข็งแกร่งมิใช่เบาเลยทีเดียวนะครับว่าแล้วฤดูกาลหน้านะครับจะมีทีมจากอังกฤษไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยใหญ่ยุโรปเนี่ย6ทีมด้วยกันฤดูกาลนี้อังกฤษได้โควต้าพิเศษนะครับได้ไป5ทีม 1-5 นะครับอันดับแรกของพรีเมียร์ลีกแล้วก็บวกแชมป์ยูโรปาลีกซึ่งแน่นอนแล้วนะครับว่าจะต้องเป็นแมนยูหรือไม่ก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ย้อนกลับไปเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาผมก็อยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้ไฉไลที่สุดคนหนึ่งของพลพรรคปีศาจแดงก็คงจะหนีไม่พ้นเมสันเมาท์เนี่ย ตอนที่ย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อกรกฎาคมปี 2023 เอาตรงๆนะครับตอนนั้นผมไม่ได้รู้สึกเสน่หาไม่ได้รู้สึกพิศวาสไม่ได้รู้สึกเอาตรงๆก็ ไม่ได้ว้าวอ่ะเอ้ยแมนยูจะไปซื้อเมสันเมาท์มาก็ไม่ได้ว้าวอะไรก็มาก็ดีไม่มาก็ไม่ซีเรียสอะไรนะครับสุดท้ายเอริกเทนฮากเขาอยากได้ก็ไปคว้ามานะครับจากเชลซีค่าตัว55ล้านปอนด์ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่เมสันเมาท์เนี่ยล้มเหลวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกจากจะ โชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นะครับก็ถูกอาการบาดเจ็บเนี่ยลักพาตัวไปแบบเป็นสม่ำเลยทีเดียวตั้งแต่เมาส์มาอยู่กับแมนยูนะครับตั้งแต่มาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงเนี่ยนะ ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้นะครับเพิ่งลงเล่นให้กับแมนยูได้แค่43เกมเท่านั้นเองไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับมาอยู่จะครบ2ปีเพิ่งลงเล่นให้แมนยูในทุกรายการเนี่ย43เกมแล้วก็แบ่งเป็นเกมในพรีเมียร์ลีก 28 นัดนะฤดูกาลที่แล้วเมสันเมาท์เจ็บไป 3 รอบ มาฤดูกาลนี้นะครับก็เจ็บไปอีก 3 รอบ รวมทั้งหมดนะฮะ3บวก3ก็เท่ากับเจ็บไปแล้ว 6 รอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะไม่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับ ฟอร์มก็ไม่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะแสดงอิทธิเดชบรรลัยกันออกมาอะไรมากมายนะครับ ก่อนมาตอนอยู่เชลซีก็ดูเหมือนจะฟอร์มจะ drop ลงไปนะครับ ก็ถือว่า เหมือนจะเป็นดีลที่ น่าผิดหวัง เท่านั้นไม่พอ ตอนย้ายมาเนี่ย เอริกเทนฮาก มอบหมายเลขในตำนานของปีศาจแดงอย่างหมายเลข 7 ให้อีก ความคาดหวังมันก็สูงขึ้นไปอีกนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บหรือฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ มันก็เรียกว่าน่าผิดหวังนะฤดูกาลที่แล้วยิงได้แค่1ประตูนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกที่ เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดที่บ้านของสโมสรผึ้งน้อยไป1-1มาฤดูกาลนี้ก็เพิ่งยิงประตูแรกได้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับเกมที่ปราชัยให้กับเบรนท์ฟอร์ดเหมือนกันคือ2ประตูในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเมสันเมาท์ยิงเบรนท์ฟอร์ดทีมเดียวเลยนะครับแต่เกมล่าสุดเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาโอ้โห โชว์ฟอร์มการเล่นเป็นพระเอกเลยนะครับลงมาเล่นเป็นตัวสำรอง นะแต่ประตูแรกเนี่ยจังหวะที่เลนี่โยโร ส่งให้นะฮะเมสันเมาท์จับแล้วก็พลิกแล้วก็ยิงต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบมากนะฮะทั้งการจับบอลทั้งการพลิกนะฮะพลิกหาเหลี่ยมแล้วก็สับไกยิงก็ถือว่าเป็นประตูที่สวยงามนะฮะสวยลากไส้ประตูหนึ่งนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นประตูที่สำคัญมากๆนะฮะสำคัญมากๆเพราะว่ามันทำให้ผู้มาเยือนอย่างแอตเลติกบิลเบาเนี่ยถอดใจนะครับยอมยกธงไปเลยเท่านั้นไม่พอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับนายทวารของบิลเบาก็เตะมาเข้าทางเมสันเมาท์ ก่อนที่ดาวเตะวัย 26 ปีผู้นี้จะสับไกลเลยเกือบครึ่งสนามนะครับแถมยิงด้วยซ้ายต่างหากเข้าไปตุงตะข่ายนะครับก็ถือว่าเป็นเกมแรกนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาที่ทำประตูในโอลด์แทรฟฟอร์ดได้2เกมล่าสุดเมสันเมาท์ยิงไป3ประตูโดยรวมนะครับพูดถึงฟอร์มการเล่นโดยรวมเนี่ยก็ยังไม่ได้น่าประทับใจอะไรมากมายแต่มีจุดน่าสังเกตอยู่อย่างคือการกลับมาจากอาการบาดเจ็บครั้งล่าสุดของเมสันเมาท์นะครับเขาได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะลงตัวจริงไม่มากก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปส่วนใหญ่จะถูกส่งลงมาในฐานะตัวสำรองก็ถือว่าลากยาวมาเนี่ยนะครับไม่บาดเจ็บมาเนี่ย10เกมติดต่อกันแล้วนะตั้งแต่กลับจากการบาดเจ็บหายไป3ครั้ง3รอบนะครับกลับมาครั้งล่าสุดเนี่ย10เกมแล้วที่เมสันเมาท์ไม่มีอาการบาดเจ็บหนักหนาสาหัสอะไรนะครับเราก็ภาวนาว่า นะเมสันเมาท์อาจจะกลับชาติมาเกิดใหม่จริงๆก็ ไม่ถึงกับหวังนะครับว่า จะต้องโชว์ฟอร์ม ระเบิดระเบ้อนะครับจะต้องเปรี้ยงปร้างจะต้องแบบโอ้โหกระฉูดแตกอะไรมากมายเอาแค่อันดับแรกเนี่ยลงเล่นให้มันสม่ำเสมอนะครับไม่เจ็บไม่ถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปเนี่ยก็โอเคแล้วตอนนี้10เกมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะตอนนี้เมสันเมาท์ถือว่าเป็นผู้เล่นที่สำคัญคนหนึ่งกับรูเบน อโมริมนะครับในระบบ 3-4-2-1 เมาท์จะเล่นเป็น มิดฟิลด์ตัวรุกนะ double ten สิ่งที่ผมเห็นจากเมสันเมาท์เนี่ยนะครับคือความมุ่งมั่นความทุ่มเท นะครับเข้าบีบเข้า press การวิ่งนะครับที่ขยันขันแข็ง นะครับความพยายามนะเราตรงเนี้ยถือว่า ซื้อใจเด็กผีได้เพียงแต่ว่าฟอร์มการเล่นตรงเนี้ยมันต้องดูนานๆนะครับแม้ว่า2เกมล่าสุดจะทำได้3ประตูก็ตามแต่ว่าเราก็ต้องดูกันไปอีกว่า เมสันเมาท์เนี่ยจะเจ็บอีกหรือเปล่า แล้วก็สามารถที่จะ รักษาฟอร์มการเล่นนะครับ ให้มันสม่ำเสมอได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ไปอีกนานเท่าไหร่นะครับเฉพาะอย่างยิ่งฤดูกาลเนี้ย ตอนเนี้ยนะครับต้องบอกว่าแมนยูเหลืออีก4เกมเท่านั้น3เกมในพรีเมียร์ลีกแล้วก็อีก1เกมสำคัญวันที่21พฤษภาคมนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ซานมาเมสนะครับเมืองบินเบา ตอนเนี้ยถือว่าเมาส์ถือว่าเป็นกลไกเป็นกุญแจสำคัญคนหนึ่งของพลพรรคปีศาจแดงแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ทุกท่านเนี่ย รู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า คือ ตั้งแต่เมาส์หายเจ็บครั้งล่าสุดกลับมานะครับ ผมรู้สึกนะว่าเฮ้ย ทำไมมันดูหน้าตาดีมันดูเท่ มันดูหล่อ นะมันดูแบบโอ้โหโฉบเฉี่ยวก็ เอาใจช่วยกันแล้วกันครับ อย่างน้อยๆก็สวมใส่ หมายเลข7หมายเลขในตำนานของปีศาจแดงแล้วก็ไม่เจ็บมาเนี่ย10เกมติดต่อกันแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นการกลับชาติมาเกิดใหม่ของดาวเตะผู้นี้ครับ <laughs>